สถานปัตภี มันมาอยู่ณสถานที่นี้ได้อย่างไร กระหม่อมคิดว่า ต้องมีใคร ไปนำมันมาคิดการใหญ่ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ฝีมือกระหม่อมหรอกพระเจ้าค่ะ
กูรู้ น้ำเสียงของมึงนั้นไม่ได้โกหก แต่ความรู้สึกของมึงต่างหากไอ้มินเยิง ที่มันเปลี่ยนไป แล้วกูชเวลอง จะตัดสินเยี่ยงไรแล้ว
กราบพระบาทพระยาที่เป็นสำคัญ ก้าวกระหม่อมผู้น้อย เป็นเพียงแค่ทหารชั้นเลวแห่งอมรปุระ ถ้าเป็นพื้นแผ่นดินของก้าวกระหม่อม ทหารคิดหักกิ่งโพมรองนั่ง รอบปองพระชน มันผู้นั้น ต้องถูกประหารชีวิต แต่นี่เป็นแผ่นดินฝ่าบาท น่ากลัวฝ่าบาทคงจะไว้โทษมินเยิงพระเจ้าค่ะ
หยุดนะ
ไม่น่าพูดเลยกู
มึงเห็นไหม
จะฆ่าก้าวกระหม่อม
นั่นเป็นเฉลยศึกแห่งอมรปุระ ที่กำลังเสี่ยมสอนราชสีห์เยี่ยงกูชเวลอง มินเยิง มึงพูดสิ พูดสิว่ามึงไม่ใช่คนทำ มึงบอกกูชเวลองสิ
ฝ่าพระบาท ในเมื่อกระหม่อม ทูลความจริง แต่ฝ่าพระบาทไม่ทรงเชื่อ ฝ่าพระบาทต้องการให้กระหม่อมพูด ในสิ่งที่กระหม่อมไม่ได้ทำใช่ไหมพระเจ้าค่ะ ก็ได้ กระหม่อมนี่แหละ เป็นผู้ ที่จะสังหารฝ่าพระบาท
ถ้ากูไม่นึกสักนิดหนึ่ง เห็นแก่ความจงรักภักดีของมึง ที่มีให้ต่อกูชเวลอง จริงอยู่ ครั้งก่อนดาบเล่มนี้ ดาบพี่ดาบน้อง เคยหันคมดาบของมัน ฟาดฟันศัตรูจนหมดสิ้น แต่ณเพรานี้ มันหันคมดาบ กลับมาเอาชีวิตกูชเวลอง กูไม่ต้องการมันอีกต่อไป ทุกคนภายในพื้นแผ่นดินรัตนชัยยา เคยยกย่องมัน ว่าแม่ทัพมินยัง แม่ทัพมินยัง แม่ทัพมินยัง มึงกล้าไหม ถ้าประชาราษฎรในพื้นแผ่นดินรัตนชัยยาถามมึง มึงจะกล้าตอบหรือเปล่า ว่ามึงเป็นกบฏต่อแผ่นดินรัตนชัยยา ไปซะมินเยิง ออกจากพื้นแผ่นดินกูไป ไปซะ ไป
ไปสิ อยู่เดี๋ยวตาย เยอะ ฝ่าพระบาท มันจับดาบแล้วเจ้าค่ะมันจะฆ่าฝ่าพระบาทพระเจ้าค่ะ ระวังตัวพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท หวังดี
เหมือนว่าฝ่าพระบาทไม่ต้องการ ก็เอาเถอะ แต่ทว่าในครานี้ กระหม่อมมินเยิงคงจะอยู่ต่อ ในพื้นแผ่นดินรัตนชัยยาไม่ได้ ข้าจะไม่มาให้ฝ่าพระบาทเห็นหน้าข้าอีก พระเสื้อมือพระทรงมือ รับคำอธิษฐานของข้าด้วยเถิดว่า ในทุกชาติทุกชาติ ข้ามินเยิง จะขอเป็นเกือกทองรองพระบาท ต่อพระองค์พระชเวลองทุกภพทุกชาติไป เสมอยาง
ครับพี่ ข้าไม่เชื่อ ว่าพี่ทำ
เอาเถอะ
พี่ไม่ทำใช่ไหม
มินเยิง จงจำไว้เถิดว่า
พี่
ชาติศาสตร์กษัตริย์สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ข้าโชคดีที่มีน้องเป็นเจ้า ชาติหน้าหวังว่าข้ากับเอง จะได้เป็นพี่น้องกันอีก
ถ้ามีโอกาส เราคงได้เจอกันอีกสักครั้ง ดูแลเนื้อดูแลตัวด้วยนะพี่นะ
พี่ไปก่อนนะ
แล้วเจอกันพี่
ช้าก่อนมินเยิง
ฝ่าพระบาท รู้ความจริงแล้วใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
กูเสียใจ เสียใจที่กูคิดผิดมาโดยตลอด คิดว่ามีมึงทั้งพี่ทั้งน้อง ที่จะคอยปกป้องกูชเวลองผู้นี้ได้ แต่หาไม่เลย มินเยิง ชีวิตเมื่อวาน ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ ชีวิตวันนี้ ไม่เหมือนเมื่อวาน เลือกเอามินเยิง ว่าแม่ทัพเยี่ยงมึง จะตายอย่างราชสีห์
ฝ่าพระบาท
หรือจะหนี
ฝ่าบาท
เยี่ยงสุนัข
ฝ่าบาท
ฝ่าพระบาท
พี่ไม่เจอ ฝ่าบาท โปรดให้อภัยพี่ไม่เยอะเถิดพระเจ้าค่ะ
คิดถูกแล้วพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
พระบาท ไอ้มินเอ๋ย มินยัง มันยุ่งเหยิง ใหญ่
พี่ไปเถอะนะ
ดวงเราตะเลิด นี่มันเกิดอะไร ต้องโยกย้ายยุ่งเหยิง
การแสดงไม่ได้นะครับ
อกเราร้อน เหมือนไฟ ต้องกลายเป็นชาย หมดเชิง ฝ่าพระบาท
หัวอกเริ่มชา สงสารพี่ชายมันเกิด ชะไหน เรานี้ อกร้อนเต้นผ่าน สงสารแต่พี่ เขามาเออเออชี้ หมดเชิง
องค์จอมรัก อัคเร
พี่หนีไปสิ
พระไทย
พี่มินเยิง
ทเว ทวิน หมดความอาสันโทมันคงสิ้น ต้องนั่ง ทวินวางเวิง มีอยู่สอง อย่างไม่เยื่อใย จะตายเยี่ยงไร มินเยิง
พระบาท พี่หนีไปเถิดพี่มินเยิง
หรือเป็นกฎเกณฑ์ เวรกรรม เราเคยกระทำออกทัพ ครานี้ก็ได้ เอาใจสดับ น้ำตาไหล จับน้องเจิง ฟ้าขนอง ร้องคำรน
พี่หนีไปเถิด
เสียง
ไอ้มินเยิง
เสียงใคร
กูอยู่เยี่ยงใด มึงต้องอยู่เยี่ยงนั้น
อารยา
กูเจ็บเยี่ยงใด มึงต้องเจ็บเยี่ยงนั้น กูตายเยี่ยงใด
ยังไม่
มึงต้องตายเยี่ยงนั้นไอ้มินเยิง
ท่านยังไม่ตาย
พี่มินเยิง
อารยา
พี่ พี่มินเยิง พี่ตั้งสติ
อารยา
สติเท่านั้นพี่มินเยิง
ออกไป
ฝ่าบาท อภัยให้กับพี่ข้าด้วยเถอะ
ฟ้า ขนองร้องคำรน ดังพายุฝน พาฟาด เมื่อถูกดังมีดกรีดปาด ต้องยืนวันวาด ส ดวาง สุนันทินี
บ้าไปแล้ว
สุนันทินี
พี่พี่ตั้งสติสิพี่เป็นเยอะ
อ๋อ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 
กูอยู่เยี่ยงใด มึงต้องอยู่เยี่ยงนั้น กูเจ็บเยี่ยงใด มึงต้องเจ็บเยี่ยงนั้น กูตายเยี่ยงใด มึงต้องตายอย่างนั้น ไอ้มินยัง
ตายซะตายซะ
พี่เป็นอะไรไหมเนี่ย
อารมณ์ยา
บ้าไปแล้วพี่มึงอะ ลงบ้าไปแล้วหรือไง
ตั้งสติสิพี่วิญญา
มึงออกมา อารมณ์ยา มึงออกมา
บาบา เห็นใจพี่มินเยิงด้วยพระเจ้าค่ะ
ต้องยืนหวั่นไหว มันใจว่า เสียงอลองยาง ได้ยิน มันไม่คำ เกิดความราคิน ต้องยืดทวิน สุดหวัง ต้องลาควัชชาพาชี ที่เคยขี่ เคยขับ ตัดมันที่ดวน ทั้งทวนทั้งดาบ ตัดมันที่ดวน ทั้งทวนและดาบ ไม่ขอรับ ให้เลิง ชีวิตกู ผู้แพ้ ขอมอบให้แด่ พระเพลิง ชีวิตเมื่อวาน ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ ชีวิตวันนี้ ไม่เหมือนเมื่อวาน
ไม่
พิงยัง ขอได้รับความขอบพระคุณครับ
อุ้ยผี
ขอบคุณครับ